โทดาบาลาไว้
בבקשה.
ขอบคุณครับ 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 เฒ่าแก่เอาขนมมาให้ครับพี่น้อง มื้อนี้ โอ้ ลาภปากแล้ว เอาแตงโมหวานๆ เย็นๆ มาให้กิน แตงโมครับ แตงโม จะเป็นขนมพี่น้อง นี่อย่างแรก ข้าวครับ ข้าวเจ้า แล้วก็ขนมครับ ขนมกับอิหยังอีกนี่ บักเลน โอ้ กินยังบ่เบิดอยู่ เก่าก็ได้ แยมเป็นหยังนี่แหละครับ นี่ก็บักถั่ว อันนี้ไข่อยู่นี่พี่น้อง อันนี้ไข่อยู่นี่ กินเป็นอยู่แบบจังซี่ กับขนม เฒ่าแก่มาให้ครับพี่น้อง วางเที่ยง พักเที่ยงครับ ลาภปากเลยพี่น้อง แจ๋ว